หมอคะ มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะหมอ
ต้องสิครับ เพื่อความแม่นยำของผลตรวจ
แต่ว่าฉันเจ็บอะค่ะ
ทนหน่อยนะครับ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะหมอ นี่ประวัติของฉันค่ะ
สวัสดีครับ ไหนหมอขอดูก่อนนะ โอเคครับ คนไข้ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหมอจะตรวจให้เอง ไปรอในห้องตรวจได้เลยนะครับ
ค่ะ หมอคะ ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ เขารักษากันอย่างนี้เหรอคะ
สรุปแล้วเนี่ย คุณกับผมกันแน่ที่เป็นหมอ ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมต้องทำอะไร ปล่อยให้ผมทำหน้าที่ของผมเถอะ คุณอยู่เฉยๆก็พอแล้ว
หมอคะ ฉันว่ามันเกินไปแล้วนะคะ ฉันจะแจ้งตำรวจ
ว่าไงนะ คุณขู่ผมงั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าหมอจะเก่งแค่ไหนหรือมีอำนาจมาจากไหน ฉันก็มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองเหมือนกันและตอนนี้ที่คุณทำอยู่เนี่ย โรคจิต
คุณมิวครับ คุณมั่นใจแค่ไหนครับที่คิดว่าเขาทำแบบนั้น คุณมีหลักฐานไหมครับ
ฉันพูดจริงๆนะคะคุณตำรวจผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาหาผลประโยชน์จากวิชาชีพตัวเองอะและฉันก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของเขาอะค่ะคุณตำรวจต้องเชื่อฉันนะคะฉันไม่ได้โกหกอะ
ใจเย็นๆนะครับ สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก ผมเป็นตำรวจสายสืบเดี๋ยวผมจะหาข้อเท็จจริงให้คุณเอง ยังไงก็รบกวนคุณเซ็นชื่อเพื่อยืนยันการแจ้งความด้วยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันน่ะ ถ้าคุณตำรวจช่วยฉันได้ก็เหมือนช่วยเหยื่อคนอื่นๆที่เขาไม่กล้ามาแจ้งความเหมือนกับฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ครบแล้ว
เฟิร์น คุณเฟิร์น
ค่ะ
คุณเห็นกระเป๋าของผมไหม
กระเป๋าอะไรคะคุณเจ ฉันไม่เห็นนะคะ
กระเป๋าเอกสารของผมไง เฟิร์น คุณนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ วันๆคุณจะเอาแต่ทำความสะอาดอย่างเดียวเลยหรือไงไม่คิดจะทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ หรือว่า คุณมีแผนจะทำอย่างอื่น มีแผนคิดจะทำอะไรอยู่ใช่ไหม คุณรู้ไหมว่ากระเป๋าเอกสารใบนั้นมันสำคัญกับผมมากแค่ไหน คุณเอาไปซ่อนใช่ไหม บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยว่ากระเป๋าเอกสารของผมคุณเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
คุณเจคะ ฉันไม่รู้นะคะว่าคุณเจกำลังพูดอะไรอยู่อะแต่ว่า ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ไปให้พ้นเลยไป
คุณเจ
ใส่หัวไป ก่อนที่ผมจะโมโหไปสิ
ค่ะ
คุณเจ คุณถูกจับแล้วครับ
ข้อหาอะไรนะครับ
ข้อหาก่ออาชญากรรม ทารุณกรรม และลวนลามผู้เสียหายกว่า10 คน ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ไม่ไปครับ ผมว่าพวกเราเนี่ย ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณแล้วก็คุณเนี่ยไม่มีหลักฐานจะมาเอาผิดผมสักหน่อย คุณตำรวจปล่อยนะ
ใครบอกนะครับ ทางเรามีหลักฐานที่สามารถเอาคุณเข้าคุกได้เลย ไปครับ สวัสดีครับคุณแม่บ้าน ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมอยากให้คุณช่วยสืบเรื่องคุณหมอเจนะครับ
คุณตำรวจคะ ฉันคงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า ถ้าคุณหมอรู้เรื่องนี้ขึ้นมา ฉันแย่แน่ๆเลยอ่ะ
แต่มันสำคัญมากนะครับ ผมต้องพึ่งคุณจริงๆ เพราะว่ามีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นน่ะ
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ง่ายๆเลยครับ คุณแค่ถ่ายสิ่งที่คุณคิดว่ามันผิดปกติ และข้อมูลที่มัดกุมตัวเขาได้
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณตำรวจต้องสัญญากับฉันนะคะ ว่าจะปกป้องฉันอะ
เชื่อใจผมนะครับ
คุณจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับฉัน แล้วก็คนอื่นๆด้วย ใช่ไหม
ใช่ จับมันไปเลยค่ะ
เฟิร์น เฟิร์น คุณกล้าหักหลังผมได้ไงฮะถ้าผมออกมาได้นะ